หัตถศิลป์ ถิ่นอ่างทอง เรืองรองวัฒนธรรม ล้ำค่าประวัติศาสตร์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ของวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทัศนัย สุธาพจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ อาคารอเนกประสงค์ ข้างโรงเรียนชุมชนวัดปราสาทนรสิงห์ประชาสรรค์ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวิสิตสายจันหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะนักเรียนในสังกัด เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน หากเด็กและเยาวชนได้เข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจและความถนัด ได้ทำกิจกรรมนอกห้องเรียน จะช่วยเสริมสร้างผู้เรียนได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง เพื่อให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์รวมถึงพหุปัญญาของมนุษย์ที่หลากหลาย จึงได้กำหนดจัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งหวังให้เยาวชนไทยได้เห็นความสำคัญของงานศิลปะหัตถกรรม ในส่วนของพิธีเปิดกิจกรรม มีการแสดงนักเรียนในชุด ป่าโมกเลิศล้ำ วัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และเอกลักษณ์อันดีงามของชาวอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง โดยการรวมแรงรวมใจของนักเรียน คุณครูผู้ฝึกสอนในอำเภอป่าโมก นำมาถ่ายทอดออกเป็นการแสดงของนักเรียนได้งดงาม อย่างน่าประทับใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรม ทั้งนี้ภายใต้แนวคิด เรียนดี มีความสุข เพื่อเป็นการส่งเสริมนักเรียน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้มีเวทีการแสดงออกถึงความรู้ความสามารถของตนเอง ค้นพบศักยภาพทางด้านวิชาการ ศิลปหัตถกรรม และตระหนักถึงพหุปัญญาของผู้เรียนที่หลากหลาย ตลอดจนเป็นการนำเอาพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ที่มุ่งหวังให้เยาวชนไทยหันมาใส่ใจในการเรียนวิชาชีพ ฝึกฝน ฝึกฝีมือตนเองให้เป็นเลิศ รอบรู้ในวิชาชีพที่ตนเองถนัด อันเป็นรากฐานสำคัญในการประกอบอาชีพในอนาคตของตนเอง ภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการ ซอฟต์พาวเวอร์ ของแต่ละอำเภอในจังหวัดอ่างทอง เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี อาชีพที่สำคัญของแต่ละอำเภอในจังหวัดอ่างทอง นำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน เช่น การสาธิตการแกะสลักผัก ผลไม้ การทำขนมไทย และอาหารในท้องถิ่นต่างๆ การผลิตกระเป๋าผ้าต่อ การทำดอกไม้จันทน์ การผลิตถุงหอม การจัดทำบ้านเรือนไทยจำลอง การผลิตเครื่องจักสาน และเครื่องประดับของอำเภอต่างๆ พร้อมทั้งนำเสนอผลงานนักเรียนที่เกิดจากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านศิลปวัฒนธรรม วิถีอาชีพ ถ่ายทอดองค์ความรู้ของนักเรียนในรูปแบบการผลิต และนำเสนอผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของแต่ละโรงเรียน รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสำเร็จของนักเรียนทุกคน สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทั้งด้านทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ และความมั่นใจที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้ และไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคือพื้นที่ที่เราทุกคนได้ร่วมสร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันกันและกันให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนไม่ใช่แค่เวทีการแข่งขัน แต่เป็นเวทีแห่งโอกาสและแรงบันดาลใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์งานในครั้งนี้ให้สำเร็จ ขอให้พลังแห่งศิลปะและการสร้างสรรค์เป็นแรงผลักดันให้เยาวชนไทยก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง
สวัสดีครับกับผมนายพิสิทธิ์สายจันหอมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอ่างทองวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดอ่างทองที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานหัตถศิลป์ถิ่นอ่างทอง เรืองรองวัฒนธรรม ล้ำค่าประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ในระดับจังหวัดอ่างทอง วันนี้ด้วยความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทอง ต่างร่วมกันจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมเพื่อที่จะเป็นเวทีให้กับลูกๆนักเรียนนั้นได้แสดงออกถึงความสามารถในเรื่องของดนตรีศิลปะในเรื่องของงาน อาชีพแล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมาย วันนี้เป็นการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันเพื่อตอบโจทย์นักเรียนในยุค ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความภาคภูมิใจร่วมกัน